ชุดสไตล์อินเดีย ผมคิดว่าจะมาไม่เจอ พาคนใน YouTube มาดูชุดแนวอินเดียหน่อย เนี่ยฮะชุดแนวอินเดีย แถวเนี้ยพาหุรัดเนี่ยจะขึ้นชื่อเกี่ยวกับพวกผ้าตัดเย็บ มุมสูงของย่านพาหุรัดฮะถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกว่าพาหุรัดมายังไงไม่ค่อยได้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคนในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดตรงนี้จะเป็นพาหุรัดนะ แต่ว่าถ้าหันมาเป็นด้านหลัง สวัสดีครับผมมิสเตอร์โน้ต Channel นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พามาเดินดูบรรยากาศย่านเก่าแก่ย่านหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นย่านพาหุรัดพาหุรัดจะเป็นแหล่งที่แบบว่าขายพวกอะไรนะพวกผ้าตัดเย็บ ราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งมันเป็นแบบเมื่อก่อนเนี้ยเขาบอกว่า แถวเนี้ยจะเป็นแหล่งดินแดนแบบอินเดียของกรุงเทพเลยประมาณนั้น เดี๋ยวลองพามาดูเพราะว่าเพิ่งจะมาดูครั้งแรกเหมือนกัน พาหุรัดจะอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นย่านพาหุรัดทั้งหมดเลย มุมสูงของย่านพาหุรัดฮะถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกว่าพาหุรัดมายังไงไม่ค่อยได้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคนในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด ตรงนี้จะเป็นพาหุรัดนะ แต่ว่าถ้าหันมาเป็นด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตลาดสำเพ็ง แล้วก็เป็นคลององอ่าง แล้วก็จะเป็นถนนเยาวราชจะอยู่ฝั่งนู้น เยาวราชสำเพ็งแล้วก็มาจุดตรงนี้ แต่พอข้ามมาก็จะมาเป็นตรงนี้ฮะตลาดพาหุรัดนี่บ่ายโมงกว่าแล้วเดี๋ยวลองไปเดินดูแล้วกันว่าตลาดพาหุรัดข้างล่างเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นแหล่งขายพวกผ้าตัดเย็บ ตั้งแต่สมัยเก่าที่มีพวกคนอินเดียที่เขาขี่เวสป้าเยอะแยะมากมายเลยแถวเนี้ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละเพราะว่ามันพัฒนามาเรื่อยๆไงก็คือเขาก็มีการปรับปรุงพวกของขายต่างๆ ให้มันทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเดี๋ยวลองไปดูด้วยกันว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้าง ลงมาข้างล่างแล้วก็จะเจอกับนี่แล้วร้านส่วนใหญ่แถวเนี้ยพาหุรัดเนี่ยจะขึ้นชื่อเกี่ยวกับพวกผ้าตัดเย็บ ผ้าตัดเย็บก็จะมีทั้งแนวแบบคนไทยแนวผ้าไทยหรือว่าแนวอินเดียอินเดียก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ นี่จะเป็นแนวสไตล์อินเดียนะจะเป็นประมาณนี้หมดเลย ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยู่ย่านอื่น เอาผ้าไปสั่งตัดเย็บหรือว่าจะไปเย็บแบบเป็นงานอีเวนต์งานจัดเลี้ยงเนี่ยแถวพาหุรัดเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลย คือมาที่เดียวแล้วจบเลยนะ เนี่ย เขาก็จะมีราคาบอกไว้หมด ราคาผ้าราคาเมตรละกี่บาทกี่บาท อย่างนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบเป็นงานพิธีหน่อย หรือว่าจะเป็นคนอินเดียก็จะชอบประมาณนี้พวกผ้าประมาณเนี้ย สีสันเพราะผมเห็นคนอินเดียเขาจะใส่กันเยอะแยะมากมายไงสีสันผ้าประมาณนี้ แถวนี้คือมาที่เดียวจบนะ อันนี้ร้านพี่เขาจะอยู่ติดกับสะพานลอยที่เดินลงมาเมื่อกี้ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งสำเพ็งอะลงมาก็ จะเจอกับร้านพี่เขาตรงนี้นะ เดี๋ยวพาไปดู มันจะมีทั้งแบบพวกเสื้อผ้าไทยก็มีนะ นอกจากอินเดียฮะ ถ้าเป็นธีมแบบผ้าไทยของคนไทยเรารู้จักกันอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกัน โหนี่อยู่ในตู้สวยเลย อาจจะเป็นธีมแบบผ้าไทยฮะ ก็ดูสวยนะ เป็นแนวแบบผ้าไทยอยู่แล้ว เราคุ้นเคยกัน อันนี้คือเป็นโซนด้านล่างตอนที่ลงมาแล้วนะ
เออ
แต่สมัยนี้ตอนนี้นะ บางที่เขาบอกว่าเป็นคนอินเดียที่ขาย ขี่พวกเวสป้าส่งผ้าในสมัยเก่าปัจจุบันเนี้ยก็ไม่ค่อยมีละ เพราะว่าวิวัฒนาการในเรื่องของการค้าขายมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไง เดี๋ยวนี้พวกคนอินเดียที่เป็นอาบงอาบังเนี่ยก็มาเป็นพวกเจ้าของกิจการกันหมดละ นอกจากผ้าแนวอินเดียเนี่ยตอนนี้เขาก็จะมีพวกสไตล์ผ้าที่เป็นแบบคนไทยก็ขายเยอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากเท่ากับตลาดสำเพ็งนะแต่ว่าที่นี่เขาจะเน้นขายเกี่ยวกับพวกผ้าตัดเย็บ ผ้าตัดเย็บจะเยอะมากอะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นร้านแบบไทยๆ เสื้อผ้าไทยอะ แต่ถ้าเป็นผ้าตัดเย็บแนวอินเดียก็จะอยู่ข้างหน้านะ นี่ชุดเด็กก็จะมีเยอะ คนที่มาเดินก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็ ฝรั่งน้อยเพราะว่าการท่องเที่ยวยังไม่เปิดฮะในวันที่ผมมาถ่ายนะ ก็เดี๋ยวลองมาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาบ่อย พัดแนวแบบจีนๆนะฮะมีหลากหลายราคาตั้งแต่80กว่าบาทขึ้นไปจนถึงแบบ100กว่าบาท200ก็มีนะเพราะว่าเคยซื้อไปอยู่ ซื้อไปให้บริษัทอะปีใหม่เขาแบบเอาไปจัดเลี้ยงกันอะไรเงี้ยก็แบบเป็นของขวัญประมาณนี้ สวยอยู่ เดี๋ยวลองพาไปดูนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าตัดเย็บ เมตรละ90หรือว่าจะซื้อไปเป็นม้วนก็มีเยอะเพราะว่าย่านพาหุรัดเนี่ยจะดังขึ้นชื่อเกี่ยวกับพวกเรื่องผ้าตัดเย็บอยู่แล้วฮะ มาที่เดียวจบ ไม่ต้องไปหลากหลายที่ไง แต่ว่าถ้าเป็นย่านอื่นบางทีเราไปเนี่ยเราเจอแค่ร้านเดียวมีแบบ2แบบ3แบบก็จบแล้วมันอาจจะไม่ได้แบบ ในแบบที่ต้องการนะอย่างนี้ก็จะเป็นแบบซื้อไปแบบเอาไปตัดเป็นเสื้อได้เลยนี่เป็นผ้าเกรดเสื้อฮะ เห็นพวกคนฝรั่งคนอินเดียเขาใช้กันแบบประมาณอย่างเงี้ยเยอะ จากงานอีเวนท์ที่ผมเคยอยู่นะ ราคาก็เริ่มต้นที่เมตรละ60 บาทผ้าอยู่นู่นนะ60 บาทต่อเมตร มันก็จะมีหลากหลายลายเห็นปะ ส่วนใหญ่เสื้อผ้าแนวฝรั่งเขาจะใส่กันแบบสีสันประมาณนี้หมดเลย เนี่ยลองสังเกตดูนะ โหแต่ในร้านพี่เขาเยอะมากอะเสื้อผ้าเสื้อผ้าเป็นผ้าม้วนตัดเย็บ เป็นผ้าม้วนแล้วก็ซื้อไปตัดเย็บเอง นี่ฮะดูสีดูลวดลาย ที่นี่มันจะมีเยอะมาก ส่วนแบบธีมผ้าไทยๆก็จะมีนี่อันนี้ก็คือเหมือนว่าจะเป็นลายดอก
ดูได้นะจ๊ะ
เป็นลายดอก เนี่ยจะมีเยอะเป็นแนวแบบผู้ใหญ่หน่อยฮะผู้ใหญ่หน่อย ตรงย่านนี้ก็จะมีเยอะมีทั้งราคาปลีกราคาส่งและซื้อหลายตัวนะก็ลองต่อรองกับพี่เขาดูฮะ ว่าจะพอลดได้เท่าไหร่ แต่น่าจะถูกกว่าย่านอื่นเพราะว่ามันเป็นแหล่งอยู่แล้วฮะขายเยอะแยะหลากหลายสไตล์เลยนะ นี่จะเป็นสบาย ผ้าไทยผู้หญิงนะ บ้านผมอยู่สุโขทัยเนี่ยจะคุ้นเคยกับแบบชุดไทยๆตรงนี้เยอะไง ลองดู นี่คือจะเป็นสบงสบายที่แบบนี่เป็นแนวผู้หญิงหน่อย นะช่วงนี้โควิดนะผมยังไงก็ปิดมงปิดแมสพกจงพกเจมาด้วยเนาะ ถ้าผมไม่งั้นเดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาล14 วันนะผม อายุเยอะแล้วแบบโรคมันแทรกแซงกันง่ายเนาะช่วงนี้ เนี่ยผมนี่คือเป็นธีมผ้าไทยนะฮะ นี่สวยมากเลยนะ นี่ฮะสีสวยเป็นแนวผู้ใหญ่ ตัวเท่าไหร่ปะ
ถ้าไซส์ M ไซส์ L 490
อ๋อคือไซส์ไม่เท่ากัน ML 490
XL XXL 590
ผมว่ามันน่าจะปกตินะเพราะว่าเวลาไปซื้อต่างจังหวัดอะอย่างบ้านผมสุโขทัยก็ราคาประมาณเนี้ย400-500-600แล้วแต่เกรดนะแล้วแต่เกรดจะไม่เท่ากัน หรือตัว490ประมาณนี้แต่ว่าดูสีฮะเป็นแบบใส่ไปงานพิธีงานอะไรแบบนี้ฮะ งานสังคมของผู้ใหญ่หน่อย เมตรละ35ก็จะมีทั้งเป็นแนวอินเดียขอบคุณนะพี่ เมื่อกี้ถามราคาพี่เอา <laughs> ถามให้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ย่านอื่นไม่ได้มาย่านนี้บ่อยๆเราจะได้รู้ราคาไง นี่ฮะ50 บาทต่อเมตร5 เมตร28 บาท ก็จะมีผ้าหลากหลายเลย ตัดเย็บพอที่นี่จบไงมีทั้งแบบผ้าแนวจีน ผ้าแนวจีนหรือว่าจะเป็นแบบแนวคนไทยก็มีเยอะข้างในร้านนี่เต็มฮะเห็นไหม โหหลากหลายม้วนเลย จบในที่เดียวแน่ถ้าเกิดว่ามาตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครไปซื้อแบบทำงานอีเวนต์นะ ลองมาเลือกลองมาเดินดูได้เลย เดินไปกี่ร้านกี่ร้านก็จะเจอเป็นแบบผ้าตัดเย็บอันนี้ก็จะเป็นผ้าตัดเย็บแบบสั้นๆที่เขาตัดเย็บไอ้ตัดไว้รอเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับงานพิธีหน่อย ออกสีทองทอง ดูใหญ่นะ
ตัวอะไรกันเนี่ย
นี่ดูอะ นี่เป็นขนเลยนะ
โอ้
นี่ดูหรูหราดีดูหรูหรานี่เป็นขนเป็นขนเห็นไหม ดูสวยเลยนะนี่ สวยครับ ไปแต่งบ้านได้ถ้าเกิดว่าใครเป็นบ้านแบบไฮโซหน่อยนะ นี่สวยมากค่ะอันนี้ร้านเฮียอยู่นี่ ร้านอยู่นี่ครับผม ร้านอยู่นี่ ให้ฝากเบอร์ลงช่องเลยฮะติดต่อมาบอกได้เลยเฮีย <laughs> ให้อาบังแกบอกเบอร์ไว้เลยเบอร์ไหนเนี่ย ฮะ022227034
ดีไหม
ใช่ไหม
ถูก ถูกเลยครับ
แล้วก็ 022255744แล้วก็เดี๋ยวดูของในร้านเฮียนะผ้าเต็มเลยนะ มาร้านเดียวแล้วจบนะร้านเฮียเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากตรงฝั่งสำเพ็งลงสะพานลอยถ้าเกิดเอารถมาก็คือจอดหน้าร้านได้เต็มไปหมดเลยตรงนี้เห็นไหม จอดได้เยอะแยะมากมายแล้วก็เดินเข้าร้านเฮียได้เลยแต่ว่าโทรเข้ามาได้ฮะ
อันนี้ด้วยนะลายนี้ด้วยนะอันนี้ลายด้วย
อันบนใช่ไหมเฮีย
อันบนบนอันนี้
อันนี้ผมให้เบอร์ไว้เลยถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วชอบก็
เบอร์ใช่ใช่โอเคได้เลยครับได้เลยครับ
ถ้ายังไม่สะดวกมาแต่ว่าโทรมาถามเรื่องผ้าได้เป็นเบอร์ 0946912002
ได้ได้ครับ ใช่ครับID ไลน์ด้วยครับ ID ไลน์ด้วยครับ
ID Line เดี๋ยวตรงไหนนะ
อันนั้นเลยอันนั้นเลยครับอันนั้นเลย
ID อ๋ออันนี้ก็ใช้เป็น ID Line ด้วยนะเบอร์ 094
ได้ไลน์ด้วยเบอร์โทรด้วยครับ ครับผม ครับ
0946912002 นะฮะติดต่อได้อันนี้
ใช่ครับ เป็นบัญชาครับ
ก็คือทั้งเบอร์โทรแล้วก็ทั้ง Line แอดในอันเดียวได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ไลน์ อันเดียวกันได้เลยครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือมาช่วยเขาโฆษณาก็คือไม่ได้รับตังค์อะไรประมาณนี้นะฮะบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์นะนี่ก็คือแบบผ้านะลองมาดูได้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ย่านอื่นนะ ผ้านี่สวยแนวอินเดียนี่เอ้ยเป็นหนังก็มีนี่ไปทำกระโปรงกระเป๋าเดี๋ยวนี้ใช้กระเป๋าแบบหนังฟอกอะไรแบบนี้เยอะแยะ สีดำก็มีเห็นไหมฮะนี่เป็นผ้าแบบมีขนหน่อย ไปแบบไปปูโต๊ะแบบเหมือนบ้านไฮโซไฮโซอันนี้ก็จะเป็นขนเลยโอ้โหสวยสวยสวยนี่สวยเลยนะ นี่ในร้านก็จะเป็นแนวอินเดียอินเดียไปเวลาไปงานตรงงานแต่งงานกินเลี้ยงจะใส่กันแบบนี้เยอะเอาไปตัดเย็บ ข้างในนี่ก็จะหลากหลายเลยอะ โอ้ยจบนะจบในร้านเดียวมาได้เลยนะยังไงก็ไม่สะดวกมาหรือว่าก่อนที่มาลองโทรมาหาก่อนได้ผ้าเต็มมาเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเหมาก็10 ล้อมาได้เลยฮะ <laughs> ติดต่อเอาบางแกก่อนได้เลยขอบคุณได้บ้าง
ครับ
ครับผม เดี๋ยวลองไปเดินดูร้านต่อไปฮะวันนี้ก็ มาว่างๆเนาะวันอาทิตย์ตอนนี้นะว่าน่าจะบ่ายกว่าๆแล้ว บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นรอบนอกของย่าน ไอเนี่ยฮะ พาหุรัด นี่ผ้าแนวอินเดียผ้าแนวอินเดีย นี่ฮะ สไตล์งานเลี้ยงอินเดียใช้กันเยอะแยะมากมายนี่90 บาทต่อ1 เมตร หรือว่าดูสีสัน ลายดอกนี่สวยเลย จัดงานลงงานเลี้ยงงานพิธีได้หมดเลยนะ ร้านนี้ก็จะอยู่ไม่ไกลจากร้านตรงนู้นเดินมานิดเดียวก็จะมาเจอร้านเนี่ยลูกไม้ลานีจะโอ้ร้านใหญ่เหมือนกัน ผ้าจะเยอะกว่าร้านเมื่อกี้หน่อยแต่ว่าลองเดินเข้ามาดูได้นะร้านมีผ้าให้เลือกเยอะฮะ ลองมาดูลองมาดู แต่ว่าบรรยากาศด้านนอกก็จะมีแบบแผงลอยหรือเป็นร้านขายตามริมฟุตบาทปกติ นี่ฮะก็จะมีคนไทยมาซื้อเยอะแยะมากมาย แต่ว่าถ้าเป็นธีมผ้าไทยก็จะมีอยู่แล้วฮะที่นี่ เมื่อก่อนจะมีพวกคนแขกนะฮะเป็นคนแขกขายส่งแล้วก็ขี่เวสป้าส่งกันเยอะแยะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นมีขี่เวสป้าแล้วอันนี้ก็จะเป็นลายลูกไม้สวยเลย อ๋อจะเนื้อผ้าจะแข็งๆนิดนึงเอาไปแบบปูเป็นโต๊ะแล้วก็วางแก้วแบบเหมือนโต๊ะรับแขกอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยแต่ว่าเขามีหลายลวดลายนะนี่ก็ลวดลายนี้ก็สวยนะ เนี่ย199ขาย99 บาท ลด 50% โหลดไป100อ่ะ ถือว่าถูกเลยนะ สวยด้วยฮะสวยด้วยอุ้ยเยอะเลยในร้านดูดิ แค่ให้ลองฟังสำเนียงอินเดียที่เขาคุยกันได้ยินนิดหน่อย ไม่รู้หรอกแปลว่าอะไรแต่อยากให้คนไทยที่อยู่ต่างจังหวัดลองได้ฟังหน่อยว่าสำเนียงอินเดียเป็นยังไงไง <laughs> ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
ใช่ไหม500กับ
มีตอกซอกซอยเล็กๆด้วยนี่ชุดสไตล์อินเดียผมคิดว่าจะมาไม่เจอพาคนใน YouTube มาดูชุดแนวอินเดียหน่อย พาราตะแนวอินเดียด้วยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเพราะว่าถ้าไปย่านอื่นเนี่ยชุดแนวอินเดียหาไม่มีให้ดูอะ <laughs> นอกจากว่าจะไปงานอีเวนต์ตามโรงแรมถึงจะเจอแบบคนอินเดียเขาใส่ชุดนี้มา เนี่ยฮะชุดแนวอินเดีย ก็จะคล้ายๆกับชุดไทยที่จะมีสีสันปกติอยู่แล้วแต่ว่ามันจะต่างกันในเรื่องของดีไซน์ถ้าเป็นชุดไทยก็จะเป็นแบบผ้า อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นอินเดียเขาจะเน้นเป็นอย่างเงี้ยเป็นลวดลายสีเงาๆประมาณเนี้ย เนี่ยฮะ เนี่ยถ้าเป็นชุดสไตล์อินเดียจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นชุดเด็กอินเดีย มันก็จะคล้ายๆกับเด็กไทยแต่ว่าชุดเด็กอินเดียเขาจะมีผ้าอย่างเงี้ย อันนี้ผมเรียกไม่ถูกนะ บรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้เยอะ อันนี้ร้านเนี่ยชื่อร้านนะผม ร้านตัดเย็บที่นี่จะเยอะในเรื่องของร้านตัดเย็บอยู่แล้วนะ ของกินก็จะมีฮะ ข้าวกระพงกะเพราอะไรก็ว่าไป ทีนี้ในตอกในซอยเนี่ยเข้ามาซอยไหนแล้วก็ไม่รู้ ว่าซอยเล็กซอยย่อยเนี่ยเยอะมากเลย เนี่ยสไตล์ผ้าตัดเย็บ ผ้าม้วนโหยแต่ว่าลายนี้ เน้นอินเดียเป็นหลักเลย ไม่มีแบบแล้วลายคนไทยลายอย่างนี้ไม่มีนะ เพราะว่าสไตล์อินเดียเขาจะชอบแบบที่มันมีประดับ วิบวับวิบวับแบบนี้เยอะไง แต่ว่าคนไทยเราอาจจะไม่เน้น ของคนอินเดียเขาจะเป็นแบบนี้นะ พื้นฐานของเขาจะเป็นแบบนี้ฮะ อาหารหน้าตาอาหารอินเดียก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองดูนะ นี่เป็นอาหารแนวอินเดียผมเรียกไม่ถูกไปเหมือนกันว่าคืออะไรนะ เนี่ยแต่ว่าอาหารอินเดียเขาจะเน้นไปในเรื่องของเครื่องเทศเยอะเพราะว่าเขาจะกินประมาณนั้นกัน แต่คนไทยเราจะไม่ค่อยเน้นเครื่องเทศกันเท่าไหร่เนาะ กลิ่นจะแรงในเรื่องของเครื่องเทศหน่อย นี่ฮะ คล้ายๆกับร้านของคนไทยเราที่มันเป็นขนมปังแล้วก็โชว์หน้าตู้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นอาหารอินเดียที่เขาโชว์หน้าตู้ไว้ ถ้าเป็นปากคลองตลาดเนี่ยเดินทะลุไปด้านนู้นก็จะเป็นปากคลองอ่ะเป็นสะพานพุทธเป็นสวนลอยฟ้าอะไรอย่างเงี้ยที่มีชื่อเสียงของกรุงเทพ เอาไว้ดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ปากคลองตลาดก็คือเดินทะลุไปก็จะเป็นตรงนั้นละ แต่ถ้าหันมาตรงนี้ก็จะเป็นย่านพาหุรัดปกติเป็นถนนที่ตอนเข้ามาตอนแรกเนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ย สำเพ็งเยาวราชก็คือตรงไปอย่างเดียวเลย โอเคตอนนี้ออกมาจากย่านพาหุรัดนะเดี๋ยวข้างหน้านี้มันจะเป็นย่านสำเพ็งที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพามาดูคนอินเดียแต่ว่าการท่องเที่ยวยังไม่เปิดคนอินเดียเลยไม่ค่อยมีเดี๋ยวยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ฮะ Subscribe ทิ้งไว้ด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปเดินดูบรรยากาศย่านอื่นต่อ